แต่อยากหัวเนาะ เบิ่งพี่น้องจ้ะ ฝรั่งหักหน่อไม้มาให้ข่อย เคยเห็นบ่ <laughs> แย่งให้เบิ่ง เพิ่นไปเล่นนำอันเพิ่นเล่นบ้านหมู่ เพิ่นเลยหักมาให้ทั้งบ้องแก่ๆจักหยังเป็นอีหยังพุ่นน่ะยุอาญะโอ้ย อยากไปหักเด้เนาะ <laughs> พุ่นนะ มีอยู่สองก่อว่าซั่นเพิ่นว่าสองอันว่าซั่นมีอยู่สองอันเพิ่นว่า สองก่อนะพี่น้อง โอ้สิปอกก่อนพี่น้องจ้ะ กูสิปอกเฮ็ดต้องไม่สมเท่านั้นนี่เฮ็ดให้กิน แต่อยากหัวให้ อันอันหมู่เพิ่นน่ะ หมู่ทำงานอยู่บริษัทนำกันนะพี่น้องเพิ่นไปเล่นนำกันพุ่นนะเพิ่นเพิ่นหักมาให้ข่อยเด้อ โอ้ย เป็นแต่หอมแก้มตุดๆอยู่ตัวละเนาะ ฮู้ว่าเมียมักกิน อืม เพิ่นชวนไปอยู่ ข่อยเลยบ่ไปพี่น้องข่อยบ่รู้ว่ามันมีหน่อไม้ข่อยรู้ว่ามีหน่อไม้โอ้ย ข่อยสิอยู่บ่ ข่อยก็สิไปนำเลาพู้นแหล้ว อืม ไปเล่นนำหมู่เพิ่นอั่นไปเล่นนำหมู่จักคราวก่อนว่าซั้นเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นก็ไปเพิ่นหั้นบ่ได้เว้าว่าบ้านเพิ่นหมู่เพิ่นมีหน่อไม้ โอ๊ยไปก็สิอายเขาคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเขาสิว่าไปเอาหน่อไม้เขาอีก มันหลายอีหลีเลยเลาว่าอ๋อจนอ้อมอ้อมอยู่ว่าซั้นหลายหลายว่าซั้น เลยเอามาส่ำนี้เพิ่นว่า บ่เอาหลาย เลาก็บ่กินนะพี่น้อง คุณสาเพิ่นบ่กินเด้หน่อหมกหน่อไม้พวกผักหมู่นี้เฮ็ดอิหยังหมู่นี้เพิ่นก็บ่กิน ของป่าที่ข้อยเก็บมาน่ะเพิ่นบ่กินเด้พี่น้องจ้ะ มีแต่ยายเมน่ะกินผู้เดียว อืม เลาบ่กินเด้ บอกแล้วก็แม่นแม่นรู้ว่ามีหน่อไม้ก็บ่กล้าไปเอาดอกพี่น้องน่าอาย <laughs> แต่ขนาดเป็นหมู่กันนั่นฝรั่งพู้นอยู่หมู่บ้านนึงมันโทรมาให้ไปเอายังบ่ไปเอา คันบ่มีหน่อไม้ก็สิบ่มาก็สิว่าล่ะเนาะย้านเขาเจ้าคิดเนาะ อือตาอ่อนซอน เป็นตาดมแก้มจุดๆอยู่ดอกรู้จักหักมาให้เมีย ออกจั่งซี้ซุปีว่าซั่นเพิ่นว่าหั้น เขาเจ้าปลูกไว้เขาเจ้าก็บ่กินพี่น้อง เขาเจ้าปลูกประดับสวนซื่อๆพวกนี้หักมาให้นะ อิหยังบ่นี่พุ่นน่ะ อือเสียดายยังอ่อนอยู่ อืม หน่อไม้ประเทศเยอรมันพี่น้องจ๋า ฝรั่งหักหน่อไม้ให้ สาหักมาให้หักมาแตะบ้านหมู่เพิ่นเอ้ย เออเออเออซ่อน เพิ่นฮู้เด้ว่าเมียมักกินหน่อไม้กินของปอกของป่ากินของแปลกๆ หลอกใส่เพิ่นอยู่เห็นบ่ล่ะอยู่บ้านแม่เพิ่นบักหลายๆกอเพิ่นเอาเอารถมา ดันทิ่มเบิดก้นทิ่มเบิดนั่นดอก เหลืออยู่สองกอน้อยๆมันก็บ่ออกพอปานใดบัดนี้เนาะ เพิ่นปลูกใหม่ ซุมกอเก่าๆที่ว่ามันนางบ่ปลูกปลูกไปโอ๊ยเป็นไถทิ่มเบิด ขี้คร้านไปทำความสะอาดให้ตัดหญ้าให้แม่ อืม จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้องแต่อ่อนซ้อนเนาะ อืม ตะกี้ข้อยจนว่าเอามาจนบ่ได้ขายพู้นแหล้วอยู่บ้านแม่ย่านะ แต่ทีละสองสองถุงปุ๋ยใหญ่ๆ ออกก็ออกดีดีค่ะหน่อไม้คนละพันธุ์พี่น้องอันนี้พันธุ์สีน้ำตาลนี่พันธุ์ของแม่ย่าหั้นพันธุ์สีเขียว คนละพันธุ์นี่กับอันนี้ จะหักไม้เฮาก็แล้วเนาะ อยู่นำกันมายี่สิบ กว่าปีก็บ่เคยเห็นเลาหักหน่อไม้มาให้ข้อย เออว่าบ่หักจำได้เทื่อนึงเนาะหักอยู่ปีกายนี่เออหักอยู่หักอยู่ซุแม่นแม่นนี่ล่ะ จำได้แล้วจำได้แล้วลืมลืมลืม ขอโทษขอโทษลืมปีกายแล้วเลาหักมาให้ เลาบ่ได้บอกว่าเลาไปเอาอยู่บ้านหมู่ เลาว่าเอามาจากบริษัทเพิ่นนะ บริษัทเป็นคนทำงานว่าซั่น หรือมันคนละหม้องก็บ่จักเนาะเขาบ่ได้สอเลาคัก หลายหลายเดะเลาเว้ามาให้ปีกายนี่ถุงบักใหญ่หนึ่ง หักมาหมุนอุ้ยปุ้ยมาจั่งซี้น่ะจักมันยังเป็นหยัง แนวฝรั่งเนาะเขาบ่เคยเฮ็ด เราเคยเห็นแต่ข้อยหักอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องอยู่นาข้อยเนาะ ปลูกไว้เต็มข้างห้วยนะอยู่นาตะกี้กี้นะ บ่ได้ปลูกดอกพี่น้องมันเป็นหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงอะนะหน่อบงได้ปลูกอยู่หน่อไม้ไร่บ่ได้ปลูก บัดมันออกเต็มอยู่ประเทศไทยเนาะพาเราไปเที่ยวทุกปีไปเที่ยวบ้านเราแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็ไปยืนเบิ่งเราหัก อืม ค่อนข้างปีละ สิเฮ็ดหยังกินล่ะพี่น้องนี่ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้บ่นี่มันอ่อนอยู่นี่ ได้หลายเดะนี่พี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้จักปีหนึ่งพู้นล่ะจั่งได้กินนี่มันจั่งแซ่บ เฮ็ดไว้ปีกายก็ยังกินบ่เบิดอยู่ซุปแล้วก็กินบ่เบิดพี่น้อง ปีกายปีกายนี่เฮ็ดหน่อหน่อส้มหลายเด้เพราะว่าหน่อไม้บ้านแม่ย่าออกหลาย ปีนี้บ่ได้แต่สิแกงก็ยังยากเลยปีนี้ได้เทื่อละสามหน่อสี่หน่อ ออกบ่นี่แล้วเพิ่นก็โค่นมันถิ่มเนาะ อืม หน่อไม้อันนี้ก็แซ่บเด้พี่น้องแซ่บคนละอย่างอันนี้อันนี้มันสิออกขมขมหลายกว่าตัวสีเขียวนั่นอีกตัวนี้ขมคือหน่อไม้บ้านเฮานี่ สีเขียวนั่นเพิ่นออกหืนๆ พันธุ์เขียวหั้นนะ หน่อไม้อยู่ประเทศเยอรมันนี่พี่น้องจ๋าสิเว้าเนาะ ข้อยสิเถียงข้อยสิตีนยันฟ้าเถียงหัวยันฟ้าเถียงโทษเด้อพี่น้องที่เว้าบ่ม่วน เพิ่นว่ามันออกหน่อไม้เกิดเองบ่มีทางหน่อไม้อยู่ประเทศเยอรมันนี่บ่มีทางว่าสิเกิดเองบ่มีเด้อพี่น้องมีแต่เอามาปลูก เอามาปลูกเอา อืม บ่มีทางว่าหน่อไม้เกิดเองบ่มีมีแต่เขาเจ้าปลูก ซุมเขาเจ้าไปหักไปหักหันที่นี่นี่ เขาเจ้ามีแต่เขาเจ้าปลูกเอาทั้งนั้นแหละ มันบ่มีดอกหน่อไม้ว่าสิเกิดเองอยู่ประเทศเยอรมันนี่พี่น้อง บ่มีดอกข้อยสิ หัวยันฟ้า <laughs> ตีนยันฟ้าเถียงพี่น้อง เขาเจ้าว่าหน่อไม้เกิดเองมันบ่ออกมันบ่มีดอก ข้อยมาอยู่นี่ก็สี่สิบกว่าปีแล้วข้อยบ่เห็นหน่อไม้นี่เกิดเอง ข้อยถามพ่อปู่แม่ย่าข้อยพู้นบ่มีดอกเลาว่ามีแต่ซื้อมาปลูกเอาว่าซั่น ซื้อพันธุ์มันมาปลูกเอา บ่แม่นประเทศบ้านเฮามันบ่แม่นประเทศอาเซียนบ่ออกดอกประเทศยุโรปนี่ เยอรมันนี่นะผมบ่เห็นหน่อไม้ออกเองจักเที่ยอันก่อนหน่อไม้ออกเองมีแต่เขาเจ้ามาปลูก พ่อใหญ่อยู่ข้างบ้านข้อยนี่เต็มเลยค่ะนี่นี่นี่ทางหลังบ้านข้อยนี่เลาซื้อมาปลูกเบิด เงินตั้งหลายร้อยยูโรนี่นะ เต็มเลยนะเวลามันออกแล้วเราฟันถิ่มเราเอิ้นไปหักเอาเพิ่น ป๊าดหลายคักหลายแน่ หลายเดะสำหรับข้อยนี่พี่น้องกินบ่ไหวนะต้มเลย อืม แม่ว่าหน่อไม้เกิดเองอยู่เยอรมันบ่มีดอกหน่อไม้เกิดเองมีแต่เขาเจ้าปลูกนั่นล่ะ หน่อไม้นอกกอกนอกกอที่ข้อยไปเก็บคือกันเขาเจ้าปลูกนำหอกนำหัวน่ะพี่น้อง ปลูกให้ประดับไปน่ะบัดนี้มันออกมาจั่งซี้นะเขาเจ้าก็ตัดถิ้มจั่งซี้นะเราก็ไปเก็บได้ขอเพิ่นเก็บเอา ได้เพิ่นให้เก็บเพิ่นบ่ได้แพงซุมนั้นน่ะ อืมเขาเจ้าตัดถิ้มตั่วมันออกมาออกไกลไกล กออยู่หม้องหนึ่งหน่ออยู่หม้องหนึ่ง เขาก็เลยเอิ้นหน่อไม้นอกกอหน่อไม้ไร้กอ <laughs> โอ้ยแต่ออนซอนพ่อใหญ่อันนี้แหม อยากหักหน่อไม้มาให้เรา อืม ตะกี้หน่อไม้ก็หลายหลายนำอันทางรถไฟนำหยังเขาเจ้าตัดถิ้มเบิดแล้วนี่พี่น้อง ที่ยายเมไปหักหั้นล่ะหน่อเขียวๆนะ บ่มีแล้วเขาเจ้าตัดถิ้มเบิด เด้อพี่น้องมาเอาหน่อไม้ไปแกง หลายคัก แล้วว่าไปเอาอีกได้เป็นถุงปุ๋ยซั่นโอ้ยพอแล้วล่ะเนาะ เฮ็ดหยังกินล่ะ แกงแกงแล้วเด้อ เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มมันแต่กิน เฮ็ดหน่อไม้ส้มเราเฮ็ดเองมันก็ไคกว่าเราไปซื้ออันนั้นอันเป็นห่อ นำร้านเขาเจ้าใส่ บูดก็บ่อยากกินเพราะอันนั้นมันเสียท้อง อืม หน่อไม้อันนี้มันแซ่บพี่น้องแซ่บกว่าหน่อเขียวอยู่นี่นะ หน่อเขียวมันหืนมันบ่แม่นหืนดอกมันมันออกหืนๆน่ะพี่น้อง อันนี้มันบ่หืนอันนี้มันขม ออกขมๆคือจั่งหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่บ้านเรานี่นกพันธุ์นี่นะ พันธุ์นี่แซ่บพี่น้องนี่ พ่อยายเมกินประจำ กินซุปี พู้นน่ะแล้วมึงโอ้เออเสียดาย บ้องเพิ่น เพิ่นหักอันมาให้อุยุอะยะนี่ ยังรู้จักเก็บมาให้เราอยู่เดะนี่เนาะ อืม ฝรั่งหักหน่อไม้ปะติอยากไปถ่ายรูปเอาเดะเนาะ คือสิแต่อยากหัว อืม แกงก็อ่อนอั่วรั่วเดะนี่พี่น้องนี่ แต่ว่าคันเราไปต้มนี่ต้มข่าเปียกเพิ่นสิออกออกแหล่แหล่ๆเดะนี่คันเราบ่ปอกเปียกนะ เพิ่นสิออกแหล่ๆหน่อนี่นะ อืม แกงก็บ่มีผักนางตู่ใส่ มีแต่ไปเก็บผักอันนี้อิหยังก็แทนผักนางตู่อะน่ะไอหอนอ้าหอนอิหยังก็ลืม คล้ายๆผักแทนผักนางตู่น่ะพี่น้อง ก็ไคก็บ่มีมันก็หอมอยู่ ก็เป็นสมุนไพรพร้อมเด้ออันนั้นก็เลย แทนผักนางตู่ เห็ดก็มีใส่เห็ดนางดอกนางรมเขาก็ยังมีอยู่ ใส่ไว้ตู้แข็งเห็ดอัน นั่นก็มีเห็ดหูหนูแห้งก็ยัง อยู่ คันมันสิแกงวะ เบิ่งก่อนคิดเบิ่งก่อนปอกแล้วก่อน เนาะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อเพราะได้เป็นกำลังใจ <laughs> พอได้เป็นกำลังใจเว้าให้สู่ยายฝรั่งฟัง <laughs> เจ้าหักหน่อไม้มาให้ <laughs> สิได้เว้าสู่เพิ่นฟัง หน่อไม้ประเทศเยอรมนี <laughs> แต่ปลูกเอาแล้วพี่น้องมันบ่ออกเองดอก อืม โอ้ยได้หลายเติบตัวนี้ เบิดแล้ว อ่อนๆสิเฮาเวลาเฮาเสิร์ฟมาโอ้ยอัวรั่วต้มแล้วเอามาแกงพี่น้องน้องอย่านางใส่ แซ่บเนี่ยคือหน่อไม้ไล่นี่ สำหรับยายเม่ดอกละวะเนาะปากไปปากมันเนาะพี่น้องมันกินบ่ รสชาติปากบ่คือกันดอกคือเฮากินผักกินข้าวนั่นล่ะ แซ่บไผแซ่บมัน มักไผมักมันเนาะพี่น้องจ๋าบ่ว่ากัน แซ่บไผแซ่บมันมักไผมักมันโอ้ได้หลายเติบพี่น้องพุ่น แล้วแล้วเบิดแล้วพุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะ หน่อใหญ่ให้นี่พุ่น อืม อืม อืมซ่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งช่อง Melly Happy เอาไว้ก่อน พอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ <laughs> เด้อพี่น้องมาเอาหน่อไม้ไปแกง หน่อไม้ต่างแดน เผาวัตซุป ซุปนึงพี่น้องจ้ะถ้าอยากกินซุปเนาะได้เผาไว้จ้ะ เผาไว้เฮาเผานี่เก็บได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บ่เน่านี่พี่น้อง มาค่าอยากกินซุปเพิ่นเขาก็เลยเผานี่ หามบ่เผาหลาย เฮ็ดหมกหน่อไม้พี่น้องจ้ะหมกหน่อไม้ที่เผานั่นแหละ บ่ได้ใส่เครื่องให้เบิ่ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำใส่หัวหอมแดงหมกใส่หมูสามชั้นน้ำยานาง พี่น้องจ้ะ หมกหม้อเอา ใส่ข้าวเบียร์ ใส่ข้าวเบียร์ไปพร้อม หมกหน่อไม้นี่เด้ สุกแล้วเด้นี่พี่น้องจ้ะหาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ หมกใส่หมูสามชั้น ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมแดงต้นหอม ใส่หมูสามชั้นน้ำยานางขุ่นๆ เสร็จแล้วพี่น้องจ้ะ นี่คือหมกหมูสามชั้นจ้ะ หมกหม้อเอาเนาะหมกใส่หมูสามชั้นมันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องโดนๆเฮ็ดกินเนาะ